ครับผมสวัสดีครับครับผมช่างหนูเกิดเจอกันแล้วนะครับวันนี้จะพาซ่อมตรวจเช็คเครื่องซักผ้าสองถังครับซัมซุงครับผมสิบสามโลเพราะว่ากิโลก็ไม่เกี่ยวกับผมการตรวจเช็คเครื่องซักผ้าสองถังนี้เช็คเหมือนกันหมดครับผมเขาบอกว่าปั่นแห้งปั่นได้แต่ซักไม่ซักครับผมเรามาดูก่อนนะครับเบื้องต้น ครับผมดูง่ายเลยครับเสียบปลั๊กก่อนนะครับ อ่าเสียบปลั๊กเข้าไปแล้วหมุนดูตรวจเช็คดูครับ หมุนครับ อ่าครับผมปั่นแห้งหมุน ครับผมนี่หมุนอยู่โอเคนะครับปิดก่อนทีนี้มาตรวจเช็คด้านนี้ครับผมด้านซัก ครับผม อ่าเงียบกริบนะครับ อ่าเงียบกริบก็ไม่ยากครับผมเบื้องต้นก็ดูด้านหลังก่อนเพราะถอดด้านหลังชักปลั๊กก่อนนะครับ อ่า ถอดฝาหลังเลยครับ ตรวจเช็คนี่ดู ง่ายๆครับผมถ้าเจอปัญหาไม่เยอะไม่มากมายก็ไม่ต้องไปถึงมือช่าง ตรวจเช็คได้นะครับ มันจะเป็นแม่บ้านพ่อบ้านตรวจเช็คได้หมด เบื้องต้นนะครับก่อนถึงมือช่างอ่าโอเค นี่วางไว้นี่ครับ โอ้สงสัยขาดออกมาไม่เป็นไรปล่อยก่อนครับนี่มีแวบๆน่ากลัวจะมีผู้ร้ายแล้วครับผมสายไฟครับผมรอยแทะเล็มนี่ครับโอ้นี่ครับ เห็นไหมครับด้านล่างสำรวจดูแล้วถ้าไม่มีขาด มีรอยแทะเล็มนะครับเราตรวจเช็คดูก่อนครับผมว่ามีสายสายขาดหรือเปล่าครับไม่มี ถ้าไม่มีแต่นี่มันหลุดอยู่แล้วแล้วกลัวเขาถอดเช็คมาก่อนหรือเปล่าก็ไม่ทราบครับผม แต่ถ้าอันดับแรกถ้าอันนี้ยังคล้องอยู่อย่างนี้ต้องถอดก่อนนะครับไม่ถอดไม่ได้ครับผมเพราะเราจะต้องถอดด้านบนตรวจเช็คด้านบนครับผม ลักษณะนี้แล้วสงสัยกลัวจะ มีผู้ร้ายนะครับผมเขาเรียกว่าผู้บุกรุกในบ้านนะครับผมน่าจะมีเพราะว่าอาทิเช่นหนู ไม่ใช่ช่างหนูนะครับ ถอดโอ้โหเห็นไหมครับ แน่นอนอ้าวโอ้โหครับผมแน่นอนครับผม นี่ครับขาดสนิทขาดเสด็จครับผมเดี๋ยวเราทำการต่อนะครับต่อตามสีมันครับเส้นไข่เส้นมัน ก็กลับอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันอ่าครับผมหันหลังเลยเห็นไหมครับศัตรูตัวฉกาจ นี่ครับดูก่อนได้ครับผมที่ทางหนูบอกว่าตรวจเช็คเบื้องต้นก็นี่ครับเพราะว่าอาจจะมีผู้ร้ายอยู่ตามสีนะครับมันยังมีเลือนลางให้เห็นอยู่ครับฟ้าคำริมนี้ เหลืองม่วง เดี๋ยวทำการต่อเลยครับ อ่าครับผมอย่างนี้เลยครับเดี๋ยวมีหัวแรงเชื่อมเลยครับ อันนี้ต้องใช้เครื่องมือช่วยเหลือนะครับ ลักษณะนี้ เชื่อมได้เลย แต่สำหรับแม่บ้านถ้าเกิดในบ้านบ้านไม่มีมันก็ต้องหาวิธีต่อสายออกมานะครับให้ใช้ได้ นี่อยู่นี่บอกไว้ก่อนเลยครับเดี๋ยวเสร็จต้องไปล้างมือนะครับเพราะว่ามันเป็นเชื้อโรคได้ครับผมจากหนูนี่แหละครับมันมีเชื้อโรคในตัวหนูได้เสร็จแล้วต้องไปล้างมือเลย ถ้าไม่มีหัวแรงเชื่อมก็หาวิธีต่อสายไฟออกมาก่อนครับ นี่ครับเรียบร้อยเสร็จแล้วหนึ่งเส้น ถ้ากัดมั่วมันไม่เห็นต้นตอเลยก็ต้องเอาไปให้ช่างนะครับถ้าจำสีไม่ได้ไปต่อผิดสายก็ช็อตได้ครับผม นี่ครับแล้วก็เชื่อมให้เรียบร้อยถ้าไม่มีหัวแรงเชื่อมก็หาสายไฟต่อนะครับนิดหน่อยก็ได้ครับผม ก็ได้เลยเหมือนกัน นี่ครับจะเจอศัตรูตัวฉกาจเขาเรียกว่าศัตรูประจำบ้านเลยครับต้องเลี้ยงแมวไว้ครับ อ่าโอเค นี่เลยครับเดี๋ยวต่อเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราลองมาลองเสียบไฟดูนะครับ อ่าครอบไปก่อนเลยครับเดี๋ยวระวังฟืนไฟด้วยครับต้องถ้าเราทำไม่รู้จักต้องระวังหน่อยครับเพราะว่าฟืนไฟต้องระวังอ่าเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาลองดูที่มันจะหมุนหรือไม่ครับ อ่าหมุนแล้วครับ เห็นไหมครับ นี่ครับก็เบื้องต้นก็ง่ายๆ ก็แบบนี้เลยครับถ้าเกิดต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วถ้ามันไม่หมุนไม่อะไรก็ยกมาหาช่างหนูได้นะครับ ครับผมก็สำหรับ เบื้องต้นอย่างนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ต่อสายไฟก็ใช้ได้ก็ช่างหนูก็มีไว้แค่นี้ครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่างหนูด้วยนะครับครับผมครับ อ่าเรียบร้อย เจอแล้วศัตรูตัวฉกาจ